สวัสดีค่ะทุกคน สแตมมิสแกรนด์นครนายกนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ สแตมก็อยู่ในระหว่างการเก็บตัวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทานอาหารเช้าที่โนโวเทลนะคะ สิ่งสำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยต้องพกต้องพกก็คือตัวนี้นะคะ นี่น้ำพริกนางงามนะคะ เดี๋ยวสแตมจะมารีวิวให้ดูว่าอร่อยยังไงนะคะ แล้วกินกับอะไรก็อร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าสแตมเคยกินมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นเอ่อระดับเผ็ดมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทานอาหารเช้าแบบสไตล์ฝรั่งเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาลองให้ดูว่ากินกันเข้ามันจะเข้ากันไหม อะไรที่กินแล้วแบบจะไม่ work เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะวันนี้ นี่นะคะ อันนี้นะคะ สแตมได้แกะกินไปแล้วนี่ คือของพี่ณวัฒน์นะคะ เขาจะมาเป็นตัวเลย อุ๊ย กระเด็นนิดนึง ขอโทษนะ นี่นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวสแตมขอช้อนแป๊บนึงนะคะ นี่คือช่วงโควิดนะคะ เอ่อ ทางโรงแรมก็จะแพ็คแบบนี้นะ มาเป็นแบบอย่างนี้เลยทุกคน คือแบบเห็นไหม คือแบบราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และทานได้นานนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เราก็จะมาทานกับอาหารเช้าสไตล์ฝรั่งกันนะคะ เดี๋ยวแตมขอเลื่อนกาแฟสักนิดนึง อันนี้เราก็ตักมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองทานกับ เอ่อ เบคอนก่อนอันดับแรกว่าจะ work แค่ไหนนะคะ เบคอน ทุกคนคือจะบอกว่า คือมันเข้ากันมาก มันอร่อย และเนี่ยเคยกินครั้งแรกนะคะ กับเบคอนกรอบๆแบบนี้ แล้วความกรุบของแบบ ความกรุบของ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย ตัวน้ำพริกเขาอะค่ะ มันกรอบๆกรุบๆมาก แล้วเบคอนอะ ก็คือกรอบมาก แล้วกินเข้าไปอะ มันกรุบกรุบกรุบ เหมือน เหมือนไม่ได้กินแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน เหมือนมันเป็นอาหารทานเล่นไปเลย คือสามารถกินได้เรื่อยๆ แล้วความอันเนี้ย สแตมเลือกรสเผ็ดมานะคะ มันก็เพิ่มรสชาติให้มีรสชาติมากขึ้น แล้วก็แบบน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ อร่อยมาก คือกินเปล่าๆก็อร่อย แล้วพอมากินกับเบคอน มันก็เหมือนยกระดับเบคอนขึ้นไป ให้มันอร่อยขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกับไส้กรอกไป กรอกดูนะคะ อืม อันนี้ก็อร่อยนะคะ คือจะบอกว่าทุกคนกับไส้กรอกอะ work มาก นี่ นี่ นี่แบบเชียร์ไส้กรอกก่อนเบคอนแล้วนะ ตอนแรกคิดว่าเบคอนมันแบบ Amazing เนาะ เพราะว่าเราไม่เคยกินกับเบคอน แต่พอเป็นไส้กรอกอะ ความไส้กรอกมันแบบมันนุ่ม แล้วเจอความกรอบอันเนี้ย แล้วมันเข้ากันเว้ยทุกคน เดี๋ยวเรากินอีก ขอกินอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวลองก่อนนะคะ ต่อไปอันที่สามไข่ดาว เผ็ดทุกคน ใครชอบแบบทานเผ็ดนะคะ แนะนำ มันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดเวอร์อะ คือเผ็ดแล้วตื่นเลยอันเนี้ย อืม หือ work นะ ได้นะ คือเรากินกับไข่แดงไง ไข่ขาวนิดนึงแล้วเน้นไข่แดง คือเหมือนแบบ มันจะมี feel แบบ รสชาติไข่แดงกับ แล้วก็มีอันเนี้ยเข้าไปอะ น้ำพริกเข้าไปอะ มันช่วยลดความเผ็ดลงด้วยนะ อร่อยนะ แต่อันนี้เราให้อันดับสาม เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาลองกับ เอิ่ม มันบด มันบด นึกว่าเหมือนนักเก็ตมาก แต่จริงๆไม่ใช่นะ นี่ ตักมาเลยจ้า อืม อร่อยทุกคน เป็นมันบดทอด อร่อยนะคะ คือ มันยังมีรสชาติของมันบดอยู่ อันเนี้ยจะได้กลิ่นมันบดเยอะกว่า เหมือนมันไปกลบความเผ็ดไปได้เลยอะ อันเนี้ยได้สำหรับคนที่สมมุติ สั่งมาเผ็ดๆแล้วคิดว่ามันเผ็ดไปก็ลองทานกับอะไรพวกนี้นะคะ มันจะลดความเผ็ดลง ต่อไปนะคะ เราก็เหลือครัวซองนะคะ ขอพักไว้นิดนึงนะคะ เปลี่ยนเป็นครัวซองเลย นี่ เดี๋ยวจะทาเนยด้วย เอา เราไม่ได้มีมีดเลย ไม่เป็นไร ปังแค่ไหน ขอ ขอใส่ไปเลยนะคะ อืม ทุกคนอร่อยมาก มันเหมือนแบบ น้ำพริกอะ มันมีกลิ่นเนยอะ แล้วคือมันเลิศมากเลยนะ เหมือนเป็น เหมือนเป็นน้ำพริกรสเนยอะ อืม อร่อย อร่อย อันนี้ชอบ อันนี้แบบ ที่หนึ่งเลย ที่หนึ่งเลยกับครัวซอง อีกคำ ต้องอีกคำค่ะ ต้องมาอีกคำค่ะ อืม ก็วันนี้นะคะ สแตมก็ต้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวรีบทานข้าวแล้วเตรียมตัวไปทำกิจกรรมเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ว่าสแตมจะเอาอะไรมาอวดทุกคนอีกนะคะ บ๊ายบาย ฝากเชียร์สแตมด้วยนะคะ มิสแกรนด์นครนายกนะคะ หมายเลขสิบแปดค่ะ